ทำกรรมอย่างไร รับผลของกรรมอย่างนั้น ถ้าพูดว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิดนะ ต้องทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น เช่นเราฆ่าคนนี้ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องถูกคนนี้มาฆ่า เราฆ่าสัตว์ไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกสัตว์นั้นมาฆ่าเรา คนที่ฆ่าสัตว์ผลของกรรมคืออายุสั้น ทำมากทำบ่อยนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นี่เรียกว่าผลของกรรม คุณทำอย่างนี้จะได้รับผลอันนี้ ผลของกรรมแบบนี้ผู้เจ้าไม่ให้เข้าไปคิด เป็นวิบากของกรรม วิบากของกรรมเนี่ยแบ่งเป็นสองระดับ ระดับของการกระทำผู้เจ้าบอกอย่าคิด เป็นหนึ่งในอจินไตย ตถาคตเท่านั้นที่ทราบ นอกนั้นไม่มีใครทราบ ดังนั้นใครที่เที่ยวพยากรณ์ว่าเนี่ยคนนี้ไปทำกรรมเพราะเหตุนั้นมาเนี่ยไม่จริง ผู้เจ้าเท่านั้นที่ทราบจริง ที่เหลืออนิจจังหมด ดังนั้นวิบากสิ่งที่เป็นอจินไตยสี่อย่างหนึ่ง วิสัยของพระพุทธเจ้า วิบากของกรรม นะ วิสัยของพระเจ้า วิสัยของผู้ได้ฌาน วิบากของกรรม เรื่องของโลก สี่เรื่องนี้ไม่ควรคิด มีส่วนแห่งความวิปลาส ใครคิดสี่เรื่องนี้จะวิปลาส นะ วิบากของกรรมเนี่ยผู้เจ้าจะบัญญัติเอาไว้ เช่นโยมถามว่าแล้วคนพิการมาจากอะไร ผู้เจ้าก็จะมีบอกว่า เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของนักการพนันที่คาดไม่ถึง คือ ไปเกิดในนรก และหลังจากพ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นคนพิการ เศษกรรมยังมีอยู่ นะตระกูลต่ำ นะคนพิการ คนยากจน นี่คือเศษกรรม ตัวการพนันเนี่ยไม่ได้เป็นตัวทำให้ไปนรก แต่พระเจ้าบอกว่าเพราะเล่นการพนันแล้วมัน เมื่อมีเหตุเริ่มเสีย พอเสียปุ๊บเนี่ยจะเริ่มประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ตัวนี้แหละเป็นตัวทำให้เขาไปนรก นี่คือพระองค์จึงเรียกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึง คือต้องไปเกิดในนรก เพราะประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจ